เมื่อทีมของคุณลงสนามนัดแรกของฤดูกาลและสามารถคว้า สาม คะแนนได้สำเร็จ แต่โค้ชของคุณกลับบอกว่า ผมไม่ชอบเกมนี้เอาซะเลย สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับบ่นบาร์ซ่าครับ วันนี้เราก็มาหยิบยกประเด็นหลังเกมที่บาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลมายอร์กาไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ผลงานโดยรวมมันก็ดูดี แต่ทำไมฮันซี่ฟลิกถึงบอกว่าผมไม่ชอบเกมนี้เอาซะเลย ขอย้อนเล่าไปที่การแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เมื่อบาร์เซโลนาออกไปเยือนเรอัลมายอร์กา ผลปรากฏว่าเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากลาฟินยา เฟรานตอเรส ลามินยามาล ถ้าดูแบบผิวเผิน สกอร์ ผลการแข่งขัน ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่งชี้ไปในทิศทางที่ว่าบาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิกสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อันนี้ยังไม่ได้รวมถึงใบแดงที่เกิดขึ้นในเกมถึง สอง ใบ พอจบเกมฮันซี่ฟลิกออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ชอบเกมนี้เอาซะเลย นี่คือ สาม คะแนนที่สำคัญของเรา หลังจากนำสองประตู และเรามีผู้เล่นเหนือกว่าคู่ต่อสู้ สอง คน ผมคิดว่าทีมเราเล่นได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ ผมต้องคุยกับพวกเขา และอีกส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ ฟลิกได้กล่าวไว้ว่าผมพอใจแค่ช่วง สองถึงสาม นาทีแรก แต่ครึ่งหลังเราต้องเล่นได้ดีกว่านี้ เรามีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งถึง สอง คน เราต้องพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องพัฒนากันต่อไป บวกกับบทสัมภาษณ์ของกัปตันโรนัลด์ อาราโคที่กล่าวว่า ผมเข้าใจว่าทำไมฟลิกถึงโกรธเรา ความจริงคือเราลดความเข้มข้นในการเล่นและครองบอลลง หลังจากที่เราได้ประตูนำ สองศูนย์ บางทีโค้ชอาจต้องการให้เราดุดันมากกว่านี้ ซึ่งผมว่าเขาพูดถูกนั่นเป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ของโค้ชและนักเตะของเรา มันสะท้อนให้เห็นถึงความเขี้ยวของฟลิก เขาจริงจังทุกวินาที ถึงแม้ทีมของเราจะเก็บชัยชนะได้อย่างสวยงาม สาม ประตูต่อศูนย์ แต่เขาก็ยังไม่พอใจ เขาหวังว่าทีมของเขาจะเล่นได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ